สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco channel ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Facebook ครับ อ่า เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมครับ หยิบโทรศัพท์มากดเข้า Facebook จะไปดูนู่นดูนี่กดเข้าไปขึ้นมาเลย ขึ้นกรอบขึ้นมาเต็มหน้าจอโทรศัพท์เลย บัญชีของคุณถูกปิดนะครับ เห็นแค่นี้ก็ตกใจแล้วทำไมทำไมถูกปิด หรือว่าโดนแฮ็กหรือไปทำอะไรผิดหรือเปล่าใช่ไหมครับ มันก็จะมีข้อความตอบมาว่าที่ถูกปิดเพราะว่าเราทำผิดกฎชุมชนนะครับผิดยังไงไม่รู้ยังไม่รู้แต่มันก็จะให้เราอะตรวจสอบนะครับนับตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดเข้าไปพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเหลืออีกยี่สิบเก้าวันให้เราส่งเรื่องตรวจสอบนะครับถ้าภายในยี่สิบเก้าวันนั้นเราไม่ส่งเรื่องตรวจสอบบัญชีตัวนี้ถูกผิดจริงๆนะครับผมสมมติเราเปิดวันนี้นะครับแล้วอีกสามวันเราเปิดใหม่เนี่ยมันจะนับไปสามวันก็เป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับมันก็จะบอกเลยว่าอีกยี่สิบเจ็ดวันมีเวลาอีกยี่สิบเจ็ดวันในการส่งเรื่องตรวจสอบนะครับถ้าใครเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับอย่าตกใจนะครับให้ทำตามผมเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับโอเคครับเริ่มกันเลยนะครับอ่าเหมือนที่บอกครับ Facebook โดนปิดชั่วคราวนะครับปกติจะปิดประมาณสามสิบวันนะครับสาเหตุที่เราเรารู้ว่าปิดสาม สามสิบวันเพราะว่าพอเราเปิดเข้าไปในตัวเฟซบุ๊กแล้วอ่ะมันจะมีบอกขึ้นมาว่าตอนนี้โดนปิดสามสิบวันเหลือกี่วันที่เราต้องแจ้งเรื่องไปนะครับอย่างเนี้ยของผมเนี่ยนะครับนี่นะครับพอเรากดเข้ามาใน Facebook มันจะขึ้นว่าบัญชีของคุณถูกปิดใช้งานนะครับคุณไม่สามารถใช้ Facebook ได้เนื่องจากบัญชีของคุณหรือกิจกรรมในบัญชีไม่เป็นไปตามมาตรฐานของชุมชนนะครับซึ่งบางทีผมว่าหลายๆคนคงไม่ทราบนะครับหรือว่าเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางบางบางครั้งจะไม่ทราบว่าเราไปผิดกฎของชุมชนของ Facebook ได้ยังไงนะครับโอเคถ้าหากใครเจออย่างนี้นะครับทำพร้อมกันเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับเนี่ยเขาบอกคุณมีเวลาในการตรวจสอบอ่านี่คุณมีเวลาในการตรวจสอบสามสิบวันหลังจากที่เราดำเนินการกับบัญชีของคุณเป็นครั้งแรกตอนนี้คุณเหลือเวลาแค่ยี่สิบหกวันนะครับเนี่ยครับเหลือแค่ยี่สิบวันอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับให้ไปกดด้านล่างเลยครับตรงนี้นะครับส่งคำขอเพื่อตรวจสอบครับนะครับพอมาในหน้านี้พอกดคำขอเพื่อตรวจสอบมันก็จะมาเป็นการตรวจสอบสถานะว่าไอตัวเนี้ยไอไอ Facebook ตัวเนี้ยเป็นของเราจริงๆหรือเปล่าโดยการส่งตัวรหัสยืนยันอะไปที่โทรศัพท์ที่เราเคยผูกกับตัว Facebook ของเราไว้นะครับเบอร์ตัวนี้นะครับให้เรากดด้านล่างเลยครับส่งรหัสเข้าสู่ระบบนะครับมันจะส่งตัวรหัสยืนยันไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกเอาไว้นะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับโอเคมันก็จะส่งรหัสไปที่เบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์นะครับเราก็เข้าไปดูได้เลยนะครับพอเราป้อนรหัสยืนยันที่มันส่งมาเสร็จแล้วให้กดถัดไปเลยครับด้านล่างครับ นี่ครับแค่นี้เองมันก็จะบอกว่าคุณสามารถกลับมาใช้ Facebook ของคุณได้แล้วคุณสามารถใช้ Facebook ได้อีกครั้งเนื่องจากเราเห็นว่าบัญชีของคุณและกิจกรรมในบัญชีเป็นไปตามมาตรฐานของชุมชนนะครับเราขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผม เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับหลายๆคนพอเกิดอย่างนี้แล้วตกใจ นะครับตกใจแล้วไม่กล้าทำอะไรเลยก็ปล่อยมันไปจนกระทั่งครบสามสิบวันเฟซไอตัว Facebook ของเราก็จะถูกปิดไปจริงๆนะครับผมซึ่งซึ่งจริงๆแล้วในในเหตุการณ์นี้พักหลังมาเนี่ยหลายๆคนเจอเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขายของเยอะ แชร์ข้อมูลบางอันที่เป็นเกี่ยวกับความรุนแรงเกี่ยวกับการทารุณสัตว์เกี่ยวกับพวกลามกอนาจารหรือเกี่ยวกับการการพนันนะครับผมจะมีหลายๆเคสนี้มากเลยนะครับแต่ทางที่ดีพอเกิดเหตุนี้แล้วอะ ถ้าเป็นการขอความร่วมมือให้ส่งการตรวจสอบก็ส่งการตรวจสอบไปเลยครับถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎชุมชนนะครับหรือไม่มั่นใจก็กดไปได้นะครับนี่เหมือนของผมเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมไปกดอะไรผิดหรือว่าผมไปทำเพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้ทำคลิป อาจจะมีบางคลิปที่ทำไปแล้วอาจจะอาจจะไปผิดกฎหรือไป คาบเกี่ยวกับการผิดผิดกฎได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ผมมั่นใจว่าเจตนาดีในการทำคลิปไม่ได้ต้องการจะไปผิดกฎของชุมชนของ Facebook นะครับผมก็ยื่นตรวจสอบไปเลยซึ่งพอตรวจสอบแล้วก็ใช้ได้นะครับผม โอเคเหมือนที่บอกคือถ้าใครยังไม่มียังไม่เคยเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ไปใน Facebook หรือยังไม่ได้ผูกให้เข้าไปผูกนะครับหรือไม่ก็ดูที่ตัวไอด้านบนได้การเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ไปใน Facebook นะครับไว้สำหรับเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราสามารถเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับผมโอเคหากใครเจออย่างนี้นะครับลองทำกันดูถ้าทำแล้วติดยังไงก็เอามาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับจะได้รู้จะได้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆต่อไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ